สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ช่องนี้ก็จะเป็นช่องการสอนการเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะคะ อันดับแรกนักเรียนทุกคนก็ควรจะต้องมี แอปนะคะ แอป YouTube นักเรียนมีแอป YouTube แล้วก็สามารถจะกดเข้าไปได้เลยนะคะให้สังเกตที่มุมด้านบน
เมื่อนักเรียนเข้ามาแล้ว
นะคะ มุมด้านบน จะเป็น Gmail ที่นักเรียนใช้ ในการเชื่อมโยงกับช่อง ของนักเรียนนะคะนั่นก็คือเวลาที่เราจะเข้า YouTube ก็จะมีบัญชีสำหรับการเข้าใช้ เป็นของเราทุกคนนะคะ ทุกคนจะต้องมีบัญชีที่เชื่อมโยงไปที่ YouTube ทุกคน ต่อไปคือลำดับของการสร้างช่อง ให้นักเรียนสังเกตว่าใน Gmail ของนักเรียนนั้นจะมี ช่องนะคะ จะมีช่อง จะมี YouTube Studio ในการจัดการ ข้างหลังบ้านของช่องของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนไปสร้างช่องของตนเองด้วยการกดเข้าไปที่ ช่องของคุณค่ะ เราทุกคนสามารถสร้างช่องได้ด้วยการเข้ามาที่เลือกรูปภาพประจำตัวนะคะ นักเรียนก็เข้าไปที่เลือกรูปภาพแล้วก็เปลี่ยนชื่อช่องค่ะ แก้ไขชื่อช่องเป็นของตนเองนะคะ คิด ช่องของเราให้ตรงกับคอนเทนต์ ให้ตรงกับความถนัด ให้ตรงกับเนื้อหาที่เราจะ ทำช่องขึ้นมาเองนั่นเองค่ะ คุณครูก็จะใช้ชื่อช่องว่า สอน ทำช่อง YouTube คุณครูใช้โปรแกรมหนึ่งในการ บันทึกหน้าจอในการสอนครั้งนี้นะคะ สอนทำช่อง YouTube สอนทำช่อง YouTube ค่ะ บันทึกนะคะ เราก็จะตั้งชื่อช่องได้ จากนั้นเราก็จะไปกำหนด นะคะ ถ่ายรูปก็ได้ค่ะ เบื้องต้นนะคะ เบื้องต้นค่ะ คุณครูก็จะเลือกรูปภาพ เอาสดๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เราได้ภาพแล้วนะคะ เป็นรูปภาพประจำตัวของช่อง โอเค อันนี้คือการ สอนเบื้องต้นนะคะ ว่าทำอย่างไร ส่วนรูปภาพเราอาจจะไปเลือกทีหลังก็ได้นะคะ ความเร็วก็จะขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของทุกคน จากนั้นเราก็กดไปที่สร้างช่องค่ะ ใน Gmail 1 Gmail นั้นสามารถจะทำช่อง YouTube ของเราได้หลายช่องนะคะ โดยอยู่ภายใต้การ ดูแลนะคะของ Gmail ของเราเองนะคะ จากนั้นเราก็จะต้องไปทำการสร้างวิดีโอนะคะ สร้างวิดีโอได้เลย ซึ่งก่อนที่เราจะทำการแชร์ช่องไปให้คนอื่นนั้น เราก็ควรจะมีวิดีโออย่างน้อย 1 วิดีโอ นะคะ ซึ่งในการศึกษาเรื่องการทำวิดีโอนั้น ก็มีหลายขั้นตอนหลายกระบวนการนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย ถ้าใครที่ยังสงสัยในเรื่องของการสร้างช่อง ใครยังไม่มี Gmail ก็ต้องไปเปิด Gmail ในการเชื่อมต่อกับแอป YouTube ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตอนนี้ได้ช่องเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำการ โหลด แอปที่ใช้ในการตัดต่อเพื่อที่จะทำคลิปอย่างง่ายกันค่ะ